พี่แอนที่แบ่งให้พี่แอนมาเอา
เออ
ยายบานป้าแตน
ดิ
ใส่หลังใด
ป้าแตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่หลังใดผม
แม่รับมอบ เอาอยู่ว่าหลังนี้เราไปเอาหลังมา
โอ้เอาหลังหน่อยดีกว่าหลังหน่อย
อ่า
นี่เพิ่นเพิ่นยกให้ นี่หลังนี่
หลังนี้มันยกให้เท่าน่ะ
เออเออเออ
แม่นี่บ้องยกให้เท่าน่ะนี่
โอ้ซุ่มนี่
เออเดี๋ยวซุ่ม กระซุ่มไก่ยกให้เท่า ละวาน่ะ
ป้าเถอะ
น้อย
เพิ่นเพิ่นหลังใหญ่เนาะ
เออ
เขาจะไม่ได้เฮือนหลังใหญ่
อ๋อ บักม่วงแล้วยังคือดกแต่ซิด
มึงมันหล่น
ป้าบม่วง
เบิ่งเบิ่งนกเคยแม่นกเคยแม่เบิ่งนก
อ๋อนกเราเคยแม่
เอ้ยมันเลี้ยง
ปลาหลอดหัวจุกวะ
ฮะ
นกนกอันนี้บ่ นกเขา
ฮะ
นี่เลย
นี่ยัง เราเรียนน้อยโอ้ยเดี๋ยวเป็นหมากแก้ว่าจับอยู่
ใส่ ใส่หมักทุเรียนเจ้า
มากเลย
ใส่หมักทุเรียนเจ้า
นี่เด้ เป็นหมากเป็นดอกก็ได้แต่มันมาจับเนี่ยมันเพิ่งจะเป็นปีนี้
เป็นดอกเป็นดอกคือจังหน้าพญพ้นเออเธอยังยุ่นนะ
เป็นดอกปีนี้ ทุเรียนเอาทุเรียนจ้ามันแต่มันมาจับ
เดี๋ยวก็จับเดี๋ยวก็จับ
โอ้ โอ้เดี๋ยวมันนี่ ทุเรียนแม่
อ๋อมะม่วงยาวๆ
มหาชนก
มหาชนก มหาชนกลูกยาวๆแบบ อ๋อมันที่หลังบ้านป้า ค่ะต้นทุเรียนต้นทุเรียน
ถ้าเท่าของลุงเลยเนี่ย
เอาชิดชิด ไอ้ชิด
เฮือนคอย เฮือนหลังเฮือนคอยอ่ะ
ต้อนรับเรียบร้อย
ตอนแรกคอยละขึ้นว่าหลังนี่เด้ หลังนี่ว่างอยู่
บายแป๊ะยินดีด้วยอาชิตได้มีบ้านใหม่แล้ว
<laughs>
เอาไปอยู่แล้วเขาล้มบ่ล่ะ
ตอนแรกตอนแรกนึกว่าจะยกหลังนี่ให้แล้วยกหลังนี้
หลังนี้หลังนี้
บ้านใหม่
<laughs>
บ้านมันมีคนอยู่
เอาไปเฮ็ดฟอย
อีกนิดนึงค่ะยังก่อ
จักแล้ว ดอก
ว่าจะมาเห็ดประดับตอนลงปูนะ
ดอกเหล้าบ่
ดอกเหล้า
เออ
แต่แคมมันจะเป็นเส้นก็หนีนี่เป็นดอกเหล้าอันนี้เป็นดอกเหล้า
ดอกเหล้า อืม
ที่เราไปย้อมสีอย่างที่ว่าเออ
ดอกเหล้าไม่ใช่ดอกเขา
เออดอกเหล้า
เจ้าไปเบิ่งเบิ่งทุเรียนเพิ่นออกดอกเต็มอยู่พุ่นน่ะ
ฮะ
ทุเรียนเพิ่นออกดอกเต็มอยู่
ออกดอกแล้ว
เออ
แอบจ่าย
เชื่อเชื่อ ติด
ปีแรกบอก
ปีแรก
อ๋อปีแรกมันสิบตอนนั้นนะคะ
ของยายนู่นน่ะร้อยกว่าต้นน่ะฝั่งโน้น
ปีแรกมันก็ลด
ไปไม่ได้
ฮะ เนี่ย เอาไม่แบบนี้
แม่บ้าน
มันเป็นยังไงเบาสู่ฟังดู เบาสู่ฟังดูมันเป็นยังไงเหรอเนี่ย
หน่อไม้ย่านาง ย่านางด้วยนะสอนใบยานาง
โอ้กระโซ่ยี่ห้อโพกระจับไปนะเออ
เอาหลายคนมาของเขา
ได้ไฟแล้วบาททีนี้
ถ้ามันยังว่าอะไรมันแบกมากถ้าก็จะเขาโหลดไปเลยเนี่ย
คอยกระสิได้ไฟแล้วบาททีนี้
เอาอันนี้ฝากนี่
เออ
อันนี้ฝาก อันนี้ฝากป้าแตนนะ
เออครับเอง
แตนกิน ป้านั่นนั่นจะขาย ปกติขายอะไรค่ะ หกสิบบาท หกสิบบาท อันนี้ของแม่บานอันนี้ของแม่บาน
แม่บานฝากแม่บานฝากป้าแตนกับป้า
เออ
อันนี้ไปครัวกลางใครจะเอาก็เอาที่จากแตนไปกวดก็กวดเด้อ
เออ อยากได้ไหม
อยากได้ไหมใช่ขวดนี้ใช่ขวดนี้
ได้ก็เอา
เอา <laughs> ไม่ใช่อันนี้
ขวดมาทั้งนี้เป็นลูกเขยบ้านโน้นสว่าง
กวนมากกวนมา
ผู้บ่าวได้ดิ
แอนไปเข้าห้องน้ำแล้วบอก
เออ
ใครมีลูกสาว
เอาเด้อ
เอ็นเข้าห้องน้ำ
ปกติแม่
ขายหกสิบบาท
อันมีเบิร์ดติดต่อมาครับหาเป็นคนอยากซื้อตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยจานเห็นบ่ท่านบ่
นุ่มรอที่ไหนมา นุ่มรอน่ะนะถ้ากับนุ่มรอน่ะ พระเอกมิวสิกอะน่ะ
เขาบอกให้ไปอยู่บ้านแม่บ่ไปแม่แจ้งบ้านนี้แล้ว แม่บ่แจ้ง ไปดูหลังบ้านยายหน่อยไป
เดี๋ยวอยากให้ไปเบิ่งไป
หลายหลาย มักเงาะ
จะไปร้อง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 เป็นเก้าหนึ่งบาท
มีต้นเงาะหน่อยบ่
น้ำพาไปต่อไปเลย สวนยาย
แม่แม่แม่ แม่แม่แม่
สวนยายหลังบ้าน
แม่แม่มีมีต้นเงาะหน่อยบ่
หืม
มีต้นเงาะหน่อยบ่
ต้นงอน้อย
ป้าป้าไปขุด
มันบ่มี
ไปขุดลอง ต้นตำขาเนี่ยขุดใส่รถผมเลย
โอ้ย
เฮ้ย
โหสิทธิ์เนาะ
วางไหน
เอามาวางไหนเนี่ยเดี๋ยวของของมาฝากเสียไปให้เพี้ยนดอก
<laughs>
ข้างหลังเนี่ยมาขาดสวนเงาะ
แม่นสวนมังงอตะวันกับหลายคนนะเป็นร้อย
เพราะหลายต้นบ่
อยู่นี่บ่หลายบ่
อยู่นี่ก็หลายอยู่หลายแบบดกคือกันขายได้
เจ้าของ เจ้าของเจ้าของอันปลาเงาะปะ ไปปีนในเบื้องเนี่ย
เราเปลี่ยนประจำตั้งแต่
<laughs> ไปปีนในเบื้องได้ไหม
แปดสิบเจ็ดปีแล้ว
นั่นแหละครับแม่แปดสิบเจ็ดปีนะปีนในเบื้องเนี่ย
แม่ แม่แม่อยู่
ป้าป้าเถียงหน้าหน่อย ป้าป้าเถียงหน้า ป้าเถียงหน้าหน่อยป้า โอ้บอกว่าเพิ่นเป็นหมากแล้ว โอ้บอกว่าเป็นหมากแล้ว
คนสั่งหมู่บ้านเนี่ย
มันก็เป็นหมากแล้ว
เป็นหมากแล้ว มันเป็นหมากแล้ว
ใช่ครับ
ลายดีลายแบบแบบ
อืมเพิ่นแบบโอ้ปลูก
พี่มาทั้งพี่มาทั้งพี่จ้ะ
นี่อันนี้ก็เป็น โอ้เราปลูกโอ้ยดินบ้านเดียวแบบบ้านผมนั่นนี่
ดอก
ต้นไหนที่คูดให้ผมกว่าวะ
ฮะ
<laughs>
<laughs> มังคุดกับเป็นเด้
เออ
อันมังคุดจะเป็นอยู่ฟังคุณลายเด้มังคุด
อ๋ออันนี้บ่ต้นมังคุดอ่ะ
จ้า
โอ้
เข้ามาพี่เข้ามาพี่มาดูบอกไฟค่ะ
มาเบิ่งบักไฟเร็ว
ต้องบอกไฟด้วยคุณอันนี้ป้าผักหวานย่ายเด่น
โอ้นี่ปลาผักหวานโอ้มัน โอ้บ่ต้องไปใส่เลยนี่มีอยู่มีกินเบิดแล้วนี่ ใช้ต้นบักไฟ
เด้มันยังสันเขียวเอเล่อยู่
โอ้นะโอ้บักไฟดิฮะนะ
จนมาโคนเห็นเห็นบ่
โอ้มันโคน โอ้เพิ่นมีสาตัวนี้
อะไรกับที่เฮากันละฟาดไป
อ๋อ ฝากไปหันบ่ ป้าโถบักไฟ โอ้มาไฟมาไฟ โอ้มันหักเสียดายแท้วะ โอ้ข้างหลังมันไม่ห่วย คือดีแต่วะ โอ้ข้างหลังมันไม่ห่วย อัน อันอันอันคอยว่าคอยว่าคอยสิมักขึ้นบักไฟบักต้นบักไฟมันหักเลยนี่ คอยให้ต้นบักไฟมันหัก คอยขึ้นต้นบักไฟต้นบักไฟมันหัก โอ้บักไฟเพื่อนไหมดกคัก
กิ่งมันหักเลยนะหรือเขาฟัน
มันหักมันโค่นนี่เห็นไหมเนี่ย โอ้บักไฟไหม ไฟอะไรอะ
ต้นมะไฟ
มาไฟป้าป้า ป้า
นี่มาดูมะไฟนี่จะเจอมือมา
เจ้ามาเบิ่งบักไฟพี่
พักเลิศคือหลายแท้ พักนั่งเลิศ
เว้าบ่สุภาพเว้าบ่ดันเจ้าเจ้าเนาะ
นั่งเลิศ
ผักอีเลือดบ่ได้ว่า
มะไฟมะไฟ
อ๋อผักหวาน ฮะ มาไฟอย่าไปจับนะ
อ่ะรถไฟเหรอ
เออเออตอนแรกว่าจะมาปีนเบิ่งกันแล้วนะของเพิ่นหัก เจ้าบ่เจ้าเจ้าบ่ยืนอยู่หม่องพี่ป้าเฮ็ดเป็นวิกผมเจ้าเลยนี่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดเป็นวิกผมเจ้าเลย
ดีโพดโพแล้วว่าตายปานนั้นบ่ว่า
<laughs> มันก็สิคือจังงูเก่งกล่องอะนะ
จริง
เออเอามนหัวเข้าไปเอองูงูเก่งกว่าง
คือตลาด
คือเห็นปะผู้ใดก็มาคือนะ
พูดมันเจ็บแขนแล้วล่ะ สองขาสามขา
เอานะ
โอ้
โอ้ทำไมมันดกขนาดนี้เลย
ดกคัก
บักไฟถ้าเขาสู้แล้วมันสิสุกบ่เหรอ
สุก
แต่มันบ่สุกแหม่
เอาไปกินเกลือนะลูกซ้ำนี่อร่อยนะ
บ่
ฮะจิ้มเกลือได้พร้อมติ
เออ
อันนี้คือนางมาไฟ
เอาไม่ใช่อันนี้ก็ได้
อ๋อกินทั้งเปลือกบ่
บอกคะนี่นะ
หานางมาไฟ
กินทั้งเปลือก
โอ้โห
อ๋อ
นางนางนางบักไฟนี่นะแฮมเป้บักไฟเลยล่ะ
นางมาไฟนะคะเอฟ
ว่าแม่นั่งใหม่
ซี
เขาบอกว่ากินทั้งได้ทั้งเปลือกจิ้มเกลือครับ
ตอนนี้บ่ค่ะ
ครับ
จ้าทำไมตะกี้มันไม่ได้
มาดูสะออนแม่
เอา
กินกินได้
กินเสยไม่ใช่นี่
อืม
เกลือกิน
เอา พี่ชีเกมันหัก
ฮะ
ไอ้ว่าจะขึ้นมาเบิง
นางมันเกิดอุ้ย
หักเลย
บักไฟสีชมพูเลยนี่
มานางต้นหมากไฟเขาจนหักเนาะเจ้า
ฮะ
ไฟ
น่ะเนาะ
โอ้ถ้าสุกอร่อย
สีชมพู
แม่นบ่
เลยเนี่ยหวาน
อ๋อ
หวานหวานหวาน
พันหวานพันสีชมพูอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เม็ดมันซ้ำเห็บตอนนี้นะ
อืม
เม็ดมันซ้ำเห็บอยู่นะ
ต่อไปเลยบ่เนี่ย
ต่อไปมันก็สิซ้ำมัน คำมัด
กำปั้นเด้
โอ้เสียดายดูดิ
มาอันนั้นน่ะ
เสียดายแทนอ่ะ
ม่อนไข่
เออมันไข่
อีหยัง
มันไข่อยู่ต้นหน้าบ้าน
ดูดิ
ดกแต่เนาะคุณเนาะ
อ๋อดกขนาดเลย
อยากเห็นตอนมันอันสุกได้เนาะ
ได้ดกดีดก
ตัวเหลืองอ่ะ
เดือนพฤษภาเดี๋ยวสิมาอีก
เหมือนที่หน้าบ้านย่าชี้
อะโวคาโดกระดก มันดกจนมันหัก
เออ
แต่แต่มันมีติดมานาเฮือ
นะไม่ได้
แม่นอีหลีแม่น
บุคอย
บ่
อีหลี
แต่มันเป็นเหือ
เสียดายเนาะ
ดก
ดกเก็บเด้อ
คักดกแน่ดกจนบ่มีคนมอง
พฤษภา
ไอ้
ว่าง
มาอีกมามาอีก
ไอ้ต้นที่ล้มเนี่ยดก
แล้วมัน
พฤษภา
กว่าลูก
มัน
ไม่มีที่ว่าง
ไม่ได้ต้นที่ล้มมันดกกว่าต้นนั้นอีกนะ
ไม่หยัง
ใช่
ไม่หยังบัดสินี่
เสียดาย
อันถมแซบอยู่ขอเกลือจักเม็ดนะ
ไปเฮ็ดรถดีกิ้มไปน้ำรถแล้ว
เสียดาย
ดึงดึงเอา
อีกแค่เดือนครึ่งเองที่ได้กินแล้วเนี่ย
มันเหมือนไฟ
ไปหาไปหาใส่หมดเออ เออเออเออ
โอ้ย มันสิได้บ่ฮะ เอาโดด
สูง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 โดดมาได้เพราะเขาว่าดี